วันนี้เราจะมาพูดถึงเหล่าตัวละครหลุด rate หรือว่าตัวละคร 5 ดาวในตู้ถาวรกันว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครแต่ละตัวสภาพเป็นยังไงบ้างยังน่าใช้อยู่ไหมแล้ว 300 roll สำหรับมือใหม่นะตอนนี้เนี่ยเลือกใครดีมาแล้วกับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมปรับราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคาถูกกว่าเติมเองมากๆแน่นอนคุ้มสุดๆเติมเกมในเว็บไซต์รับ Richman Coin สะสมใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนและยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมงสามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และก็ LINE Richman Shop ได้เลย ไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นและตอนนี้เนี่ย Richman Shop ก็อยู่ในช่วงกิจกรรม Lucky Coin Comeback Season 2 หลังจากเติมเกมเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนำไปลุ้นรับของรางวัลในเว็บไซต์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมและเพียงแค่แอดไลน์ก็สามารถไปลงทะเบียนลุ้นรับ Poco X6 Pro ได้เลยและถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถทักไลน์ไปสอบถามแอดมินของ Richman Shop ได้เลยเช่นกันโอเคหลังจากแวะขายของไปแล้วเนี่ยเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันดีกว่าตัวละครตัวแรกเลยที่แซมขอหยิบยกมาพูดถึงก่อนเลยเนี่ยนั่นก็คือตัวละครอย่าง Clara Clara เนี่ยเป็นตัวละครทำ damage ผ่านทำลายล้างธาตุกายภาพที่จะมีจุดเด่นหลักๆคือความสามารถในการ counter attack ใส่ monster ทุกตัวที่โจมตีใส่น้อง Clara นั่นเองและการโจมตีสวนหรือว่าการเคาน์เตอร์ของน้อง Clara เนี่ยก็ไม่ได้เบาเลยนะแถมทุกครั้งที่น้องทำการโจมตีสวนหรือว่าเคาน์เตอร์ใส่ monster ตัวไหนเนี่ยน้องก็จะทำการแปะ mark ที่เรียกว่า Mark of Counter ใส่ monster เหล่านั้นด้วยโดย Mark of Counter อันนี้เนี่ยก็จะทำให้การจ่าย skill ของน้อง Clara เนี่ยสามารถทำ damage ใส่ monster ตัวนั้นได้แรงมากขึ้นและในส่วน skill ultimate ของ Clara เนี่ยก็จะมีความสามารถในการช่วยเสริมให้น้อง Clara เนี่ยมีโอกาสถูกโจมตีมากขึ้นสามารถทำ damage จากการเคาน์เตอร์ได้สูงขึ้นและก็ damage จากการเคาน์เตอร์ที่ถูกเสริมพลังเนี่ยจะสามารถทำ damage ใส่ monster ใกล้เคียงได้อีกด้วยนะแต่ถึงแม้ว่าดูจากความสามารถของน้องเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวละครทำ damage ที่ดีใช่ไหมมีทั้ง damage นอก turn จากการเคาน์เตอร์แล้วก็มี damage ใน turn จากการระเบิด Mark of Counter ด้วยแต่ว่ายังไงซะ damage หลักของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมาจากการเคาน์เตอร์เป็นหลักซึ่งพอ damage หลักๆมาจากการเคาน์เตอร์เนี่ยน้องจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันก็เลยจะไปผูกอยู่กับ monster เป็นหลักว่าเราเจอ monster แบบไหนถ้าเราเจอ monster ที่มันแว้นแล้วมันก็ตีเราเป็นหมาบ้าเลยเนี่ย Clara จะเก่งมากๆเพราะน้องจะสามารถสวนแล้วก็ทำ damage ใส่ monster ได้รัวๆเลยแต่ถ้าเกิดเราไปเจอ monster ประเภทที่แบบมันตีเราบ้างไม่ตีบ้างรำไปรำมากว่าจะตีทีนึงนี่ง้างเป็น cycle เลยนะน้อง Clara เราเนี่ยจะนั่งซึมเป็นส้วมเลยล่ะนี่เรายังไม่ได้พูดถึงมอนใหม่สุดแสนจะบัดซบอย่างพี่ขวดไวน์ที่แม่งแปะ dot ใส่เราแล้วก็ดึง dot ใส่เราแล้วแม่งเสือกไม่นับเป็นการโจมตีนะจากที่น้อง Clara จะได้เคาน์เตอร์ใส่มอนเนี่ยกลายเป็นเรานี่แหละโดนมอนแม่งเคาน์เตอร์ใส่น้องแม่งไม่ได้สวนเลยและโดยสรุปแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าใช้งานแค่ไหนล่ะสำหรับแซมแล้วเนี่ยแซมก็จัดน้องอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครประเภทที่มีก็ดีนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีตัวละครกายภาพเก่งๆอย่างบุนฮิวอาเจนติหรือว่าไม่ได้ปั้นตัวละครกายภาพไปเลยอย่างลูก้ากับสู้ฉางเนี่ย Clara ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละคร damage กายภาพทางเลือกที่ไม่ได้แย่เลยโดยเฉพาะ content อย่าง Pure Fiction บางรอบที่เราเจอกับจำนวน monster เยอะๆแล้วมันก็ตีใส่เรา รัวๆเนี่ย Clara ก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆและในส่วนตัวละครตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือตัวละครอย่างเจพาดพี่เจพาดหรือว่าพี่จูปากของเราเนี่ยเขาเป็นตัวละคร path อนุรักษ์ธาตุน้ำแข็งที่จุดเด่นหลักๆของตัวละครตัวนี้เลยเนี่ยคือความสามารถในการสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งทีมเลยโดยความสามารถนี้ของเขาเนี่ยจะไปอยู่ที่ skill ultimate แถมปริมาณโล่ที่พี่แกให้กับเราเนี่ยก็เยอะมากพอที่จะสามารถทดแทนตัวละคร sustain อย่าง healer ได้เลยและนอกจากเรื่องของความสามารถในการสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ยการจ่าย skill ต่อสู้ของพี่เจพาดเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถแช่แข็งศัตรูได้อีกด้วยแต่เราก็ต้องว่ากันตามตรงอะนะว่าณยุคปัจจุบันตัวละคร sustain ที่ไม่ได้มีความสามารถในการล้าง debuff หรือให้ความสามารถในการต้านทานสถานะผิดปกติกับเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้งานสักเท่าไหร่เพราะณปัจจุบันเนี่ย monster แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถในการใส่ debuff ที่ยุบยับมากๆไม่ว่าจะเป็น slow speed หน่วง action สะกดจิตแปะ dot damage หรือว่าตัด max HP เนี่ยก็มีให้เราเห็นยุบยับเต็มไปหมดเลยแต่ว่าต่อให้ณปัจจุบันเราไม่ได้เจอกับ monster ที่มีความสามารถในการแปะ debuff อะไรที่เยอะแยะขนาดนั้นก็ตามโดยพื้นฐานของตัวเจพาดเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แอบใช้งานยากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะด้วยความที่ความสามารถในการดูแลทีมทั้งหมดไปอยู่ที่ skill ultimate เนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำให้เฮียแกเนี่ยสามารถกด ulti ได้ตลอดหรือว่ากด ulti ได้อย่างสม่ำเสมอแต่ว่าพี่แกเนี่ยมี base speed ที่ต่ำมากทำ speed โคตรยากแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เฮียแกสามารถกด ulti ได้ตลอดจริงๆเนี่ยเราแทบจะต้องจ่าย skill ต่อสู้ตลอดเลยกลายเป็นว่าตัวละคร sustain ที่ต้องคอยกินแต้มให้เราเนี่ยกลายเป็นกินแต้ม skill point เยอะซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจากภาพรวมเนี่ยตัวละครเจผาดก็เลยเป็นตัวละครที่จะน่าใช้งานจริงๆในบาง content หรือว่าบางสถานการณ์เท่านั้นตัวอย่างเช่น monster ที่มีแต่กล้ามแล้วหวดใส่เราแรงมากๆอย่างลิงปลาขวดเนี่ยเจผาดจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะมันแรงจนเราแทบจะไม่มีโอกาสได้ฮิวสวนเลยหรืออีกสถานการณ์หนึ่งที่เจผาดยังคงมีที่อยู่ที่ยืนน่าใช้งานอยู่เนี่ยก็คือใน Simulate Universe เพราะว่า path อนุรักษ์ใน Simulate Universe เนี่ยโคตรเก่งแต่ monster ในนั้นแม่งตีแรงชิบหายแต่2 sustain ไปบันทียังล้มเลยเพราะฉะนั้นสำหรับแซมแล้วเนี่ยตัวละครเจผาดก็เลยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครที่ไม่มีก็ได้นะและยิ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นมือใหม่แล้วเนี่ยการลงทุนทรัพยากรกับตัวละคร sustain ที่ใช้งานก็ยากและก็เก่งเฉพาะบางสถานการณ์เนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะอ่ะและไหนๆก็ไหนๆแล้วแซมก็ขอหยิบยกตัวละครใน tier เดียวกันมาพูดไปพร้อมกันเลยนะนั่นก็คือตัวละครอย่างไปลู่ไปลู่เนี่ยเป็นตัวละคร healer path เฟื่องฟูธาตุสายฟ้าที่จุดเด่นหลักๆของตัวละครตัวนี้เลยเนี่ยคือการมอบเอฟเฟกต์หรือสถานะที่เรียกว่าเติมชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมและความพิเศษของเอฟเฟกต์หรือว่าสถานะอันนี้เนี่ยก็คือตัวละครทุกตัวที่มีสถานะเติมชีวิตจะได้รับ damage ลดลงถึง 10% และทุกครั้งที่ตัวละครที่มีสถานะนี้โดนโจมตีเนี่ยก็จะมีการฟื้น HP จำนวนหนึ่งทดแทนเลือดที่เสียไปด้วยและเอาจริงๆทำเป็นเล่นไปไอ้ทักษะการเติมชีวิตในการลดทอน damage หรือการฮิวเด้งเนี่ยมันช่วยประคับประคองตัวละครในทีมของเราได้ดีมากๆอยู่นะเพราะจุดเสี่ยงตายจริงๆเวลาเราอยู่กับตัวละคร healer เก่งๆเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวละครนั้นฮิวแรงไม่พอ แต่เพราะบางครั้ง damage ที่เข้ามาเนี่ยมันแรงเกินไปจนเราไม่ได้ heal สวนมากกว่า และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของไปลู่ก็คือไปลู่เนี่ยสามารถชุบชีวิตตัวละครที่หมดสติในการต่อสู้ได้1ครั้ง อันนี้ก็จะช่วยได้เวลาเจอมอนมันเกเรเบิล turn ซ้ำเราหรือว่าเราเล่นพลาดนะแต่จุดที่น่าเสียดายมากๆของตัวละครไปลู่เนี่ยก็จะเหมือนกับ Gepard หรือพี่จือปากของเราเลยนั่นก็คือตัวน้องเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการล้างสถานะผิดปกติ หรือให้เรื่องการต้านทานสถานะกับเราเลย มันก็เลยส่งผลทำให้ความน่าใช้งานหรือว่าความหลากหลายของตัวน้องเนี่ยน้อยลงมากๆเพราะยิ่งถ้าเกิดว่าเรานำไปเปรียบเทียบกับตัวละคร healer 4ดาว gen ใหม่ๆเนี่ยตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะมีความสามารถในการล้างสถานะผิดปกติติดมาด้วยเสมอ หรืออย่างน้อยความสามารถเหล่านั้นก็ยังไปอยู่ใน Eidolon ให้เราสามารถเปิดหามาใช้งานได้ เพราะนั้นจากภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ณปัจจุบันก็เลยถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในตัวละครที่ไม่มีก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมี relic ให้ตัวละคร healer สามารถล้าง debuff เพิ่มเติมได้สักหนึ่งอย่างจากการกด ulti หรือการจ่าย skill ต่อสู้เนี่ยถ้ามีอะไรแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยไปลู่ก็คงจะน่าใช้งานมากกว่านี้อีกเยอะเลยเนาะแต่ว่าคงไม่มีหรอกแซมก็บ่นไปงั้นแหละและตัวละครตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือตัวละครเวลเวลเนี่ยเป็นตัวละคร debuff ผ่านลบล้างธาตุจินตภาพที่จุดเด่นหลักๆของพี่แกเลยเนี่ยคือความสามารถในการลด speed และก็หน่วง action monster ได้เยอะมากๆแถมเห็นแบบนี้เนี่ยลุงแกก็มี personal damage ที่สูงเอาเรื่องเลยนะซึ่งในความสามารถในการทำ damage หลักๆของลุงแกเนี่ยก็จะไปอยู่ใน skill ต่อสู้เพราะทั้งจำนวนการโจมตีแล้วก็ตัวคูณ damage เนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยแต่ถ้าเกิดจะให้ damage ดีจริงๆเนี่ยขอเป็นมอนเดียวนะถ้าเป็นมอนหมู่หรือเป็นมอนประเภทบอสที่ summon เต็มสนามเนี่ย damage ห่วยแตกมากและจากภาพรวมความสามารถของลุงเวลที่ดีทั้งบู๊และก็บุญเนี่ยมันก็เลยส่งผลทำให้ลุงแกเนี่ยมีทีมหรือว่าสายการเล่นให้เลือกใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเวล sustain เวล DPS เวล super break เวล super break เก่งมากหรือเราจะนำลุงเวลมาใช้งานในฐานะตัวละครแปะ debuff ที่ใส่ LC ลูก้ามาช่วยลด defense เพิ่มเติมเนี่ยก็พอที่จะนำมาใช้งานในแนวๆนั้นได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วสำหรับแซมลุงเวลเนี่ยก็เลยอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครที่ถ้ามีก็ดีนะเพราะการที่เรามีเวลอยู่ใน ID เนี่ยลุงแกค่อนข้างจะช่วยส่งเสริมความยืดหยุ่นหรือว่าความหลากหลายในการรับมือกับ monster หรือการจัดทีมให้กับเราประมาณนึงเลยและยิ่งถ้าเกิดว่าใครมาเล่นไม่ทันในช่วงที่เขาแจกตัวละคร Dr. Ratio ตัวละครเวลก็จะเป็น choice ที่น่ามีติด ID ไว้มากๆเลยและตัวละครตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัวละครกระ <coughs> หยานชิงหยานชิงเนี่ยเป็นตัวละคร damage ล่าสังหารธาตุน้ำแข็งที่จุดเด่นหลักๆของตัวละครหยานชิงเลยเนี่ยคือความยุ่งยากในการใช้งานที่สูงมากๆเราต้องพูดข้อดีก่อนสิว่าเอาใหม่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 จุดเด่นหลักๆของหยานชิงเนี่ยก็คือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร DPS ที่ค่อนข้างจะปั้นง่ายแต่ใช้งานยากเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมีความสามารถในการเกื้อหนุนและก็ buff อัตรา critical ให้กับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นจากพรสวรรค์ที่เมื่อเรามี buff Soul Steel Sink เนี่ยเราจะได้อัตรา critical ถึง 20% นอกจากนี้ทุกครั้งที่เรากด skill ultimate เนี่ยเราก็จะได้ buff อัตรา critical ถึง 60% อีกด้วย แต่ว่าความยุ่งยากหรือว่าความวายป่วงเนี่ยมันคือเรื่องหลังจากนี้นี่แหละเพราะถึงแม้ว่าภาพรวม damage ของหยานชิงเนี่ยจะอยู่ในระดับของตัวละคร DPS Single Target ที่ค่อนข้างจะพึ่งพาได้ก็ตาม แต่ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความยุ่งยากในการใช้งานที่สูงมากๆ เพราะว่าได้เรื่อง buff Soul Steel Sink ข้างต้นที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เราจะได้ buff นี้มาใช้งานได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องจ่าย skill ต่อสู้ และระยะเวลาการคงอยู่ของ buff นี้เนี่ยคือ1 turn นั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องให้หยานชิงได้กด skill ต่อสู้ทุกครั้งเพื่อคงสถานะ Soul Steel Sink ให้ได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่จ่าย skill ต่อสู้เนี่ยทั้งอัตรา critical ความแรงคริที่ Soul Steel Sink ให้กับเราเนี่ยจะหายไปเลย แต่โหพี่ตัวละคร DPS เราก็ต้องเก็บแต้ม skill ไว้ให้เขาจ่าย skill ตลอดตลอดอยู่แล้วปะวะมันก็ไม่น่ามีปัญหาไหม ที่พูดมาก็มีเหตุผล แต่ว่ายังก่อน เพราะถ้าเกิดว่าหยานชิงของแกมี buff Soul Steel Sink อยู่ แล้วหยานชิงของแกได้รับ damage ขึ้นมาแล้วก็ buff Soul Steel Sink ของหยานชิงแม่งจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเล่นตัวละครหยานชิงให้ได้แบบสะดวกสบายเนี่ยเราจะต้องเล่นกับตัวละคร sustain ที่ให้โล่กับเราเท่านั้น ตัวอย่างเช่นตัวละครอย่าง Gepard หรือว่าอเวนเจลินนั่นเอง แต่ถ้าเกิดให้แซมพูดตรงๆจากใจเนี่ยถ้าจะเล่นหยานชิงจริงๆ คือบังคับต้องมีอเวนเจลินเลยล่ะเพราะถ้าเกิดว่าแกนำไปเล่นกับตัวละครอย่าง Gepard แล้วก็โอ้โห แต้มนี่จะไม่มีกินเลยนะ Gepard นี่หิวแต้มยิ่งกว่าข้าวสามมื้ออีกแต่หยานชิงมันก็หิวแต้มหิวแต้ม แต่ว่าในปัจจุบันเราก็ต้องว่ากันตามตรงนะว่า ทางเลือกของตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งเนี่ยยังไม่ได้มีเยอะมากนะถ้าเราไม่ได้เปิดตัวละครอย่างจิงหลิว หรือว่าไม่ได้มีตัวละครมิชชาที่มี Eidolon สูงประมาณนึงเนี่ยหยานชิงเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราอาจจะต้องใช้กันไปก่อน เพราะเอาจริงๆแล้วตัวน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้มี damage ที่แย่เลยนะ แค่ว่าน้องเป็นตัวละครที่ยุ่งยากในการใช้งานเท่านั้นเอง ซึ่งโดยสรุปแล้วถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครอย่างอเวนเจลินอยู่ใน ID เนี่ยตัวละครอย่างหยานชิงแซมก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครที่ถ้ามีก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีตัวละครอย่างอเวนเจลินหรือมีตัวละคร DPS น้ำแข็งเก่งๆติด ID อยู่แล้วอย่างจิงหลิว หรือมีมิชชาที่ Eidolon สูงๆหน่อยเนี่ยตัวละครอย่างหยานชิงก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครที่ไม่ต้องมีก็ได้นะโอเค และตัวละครตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยนั่นก็คือตัวละคร sup สุดเทพอย่าง BRONYA นั่นเอง BRONYA เนี่ยเป็นตัวละคร support ผาดประสานธาตุลมที่จุดเด่นหลักๆของตัวละคร BRONYA เลยเนี่ยคือความสามารถในการเร่ง action เพื่อนร่วมทีม 1 คนขึ้นมา 100%ซึ่งด้วยความสามารถนี้ของ BRONYA นี่แหละที่ทำให้ตัวละคร DPS ภายในทีมของเราเนี่ยสามารถได้จำนวน action ที่เยอะได้โดยที่ไม่ต้องทำค่า speed เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากๆเพราะมันทำให้การโจมตีต่อครั้งของตัวละคร DPS ของเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงขึ้นด้วย และนอกเหนือจากเรื่องความสามารถในการเร่ง action เพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ย BRONYA ก็ยังมีความสามารถในการ buff เพื่อนร่วมทีมอีกหลากหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ buff โบนัสความเสียหายจากการจ่าย skill ต่อสู้หรือการ buff ATK เปอร์เซ็นต์และก็เติมความแรงคริอย่างมหาศาลจาก skill ultimate แถมทุกครั้งที่เริ่มการต่อสู้เนี่ยตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดจะได้ค่า defense เพิ่มขึ้น 20%ไปเวลา 2 turn อีกด้วย ซึ่งจากภาพรวมความสามารถที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นและก็มีความหลากหลายในการใช้งานที่สูง และก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แซมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีติด ID ไว้มากๆเลยเพราะถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีตัวละครอย่างฮานาบิเข้ามาในเกมแล้วก็ตาม แต่เราก็สามารถเล่นฮานาบิห้องบนแล้วก็ BRONYA ห้องล่างได้ใช่ไหมโอเค แล้วเราก็มาถึงตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะนั่นก็คือตัวละคร HIMEKO HIMEKO เนี่ยเป็นตัวละคร damage ผาดปัญญาธาตุไฟที่ถ้าเกิดว่าเราย้อนความกันไปตั้งแต่ตอนเกมเพิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่มี content ไหนที่ HIMEKO สามารถเฉิดฉายได้แบบเป็นจริงเป็นจังเลย แต่ว่ากาลเวลาได้ผันเปลี่ยนไปแล้ว ณตอนนี้เนี่ยได้มีคอนเทนต์อย่าง Pure Fiction ที่เงื่อนไขการเล่นหรือว่าการใช้งานเนี่ยมันเหมาะกับ HIMEKO มากๆเพราะด้วย signature การทำ damage หลักๆของ HIMEKO เนี่ยจะมาจากการปล่อย follow up attack ใส่ monster ทั้งสนามซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการ break monster ให้ครบ 3 ครั้งก่อนถึงจะสามารถปล่อย follow up attack ได้แถม skill ultimate ของตัว HIMEKO เองที่มีความสามารถในการยิง laser beam ใส่ monster ทั้งสนามเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสให้เราสามารถ break monster ได้บ่อยมากขึ้นอีกด้วยนะและ monster ในคอนเทนต์อย่าง Pure Fiction ที่หลั่งไหลเข้ามาให้เรามีโอกาสได้เบรกกันแบบตลอดๆเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับ HIMEKO มากๆเลยและยิ่งถ้าเกิดเราเอาไป combo กับตัวละครแจกฟรีอย่างเฮอร์ต้านะ อย่างเถื่อนเลย และจากภาพรวมความสามารถทั้งหมดแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครที่แซมอยากให้ทุกคนมีติด ID ไว้มากๆเลยเพราะถ้าว่ากันตามประสบการณ์เท่าที่แซมเล่น Pure Fiction มาโดยตลอดแล้ว ถ้าเราไม่มีตัวละครที่เหมาะกับคอนเทนต์แนวๆนี้ติด ID ไว้บ้างคอนเทนต์อย่าง Pure Fiction มันจะเก็บคะแนนและก็เก็บดาวได้ยากกว่า MOC อีกนะและนั่นก็คือภาพรวมความสามารถและก็สภาพของตัวละครหลุด rate ทุกตัวณปัจจุบันว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง และเราก็วนมาถึงคำถามสุดท้ายของเราแล้วนะว่าสำหรับมือใหม่ณตอนนี้เนี่ย300 roll ถ้าต้องเลือกสักตัวหนึ่งเลือกใครดี แต่ก่อนที่แซมจะแนะนำตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีตัวละครในใจ หรือมีตัวละครที่อยากได้เป็นพิเศษอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเพราะเราอวยตัวละครตัวนั้น หรือเพราะเลือกมาเพื่อจะประกอบร่างทีมบางทีมที่อยากจะเล่นเป็นพิเศษอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเลือกตัวละครเหล่านั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดให้แซมแนะนำตามความคิดส่วนตัวของแซมแล้วนะหลักๆที่น่าเลือกมาใช้งานเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ นั่นก็คือ BRONYA กับ HIMEKO แต่ถ้าเกิดว่าแซมจะต้องเลือกจริงๆตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแซมจะเชียร์ HIMEKO มากกว่า BRONYA นะเพราะณตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายทีมที่สามารถประกอบร่างทีม หรือว่าสามารถจบคอนเทนต์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ BRONYA แล้ว ซึ่งเอาจริงๆแล้วในหลายๆทีมการใช้ BRONYA มันก็ยังดีมากๆอยู่นะแต่ว่าพอเทียบกันแล้วตัวเลือกของตัวละครที่เราสามารถเข้าถึงได้ และก็ช่วยเราผ่านคอนเทนต์อย่าง Pure Fiction ได้ดีเนี่ยณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเยอะมากนะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวสำหรับแซมแล้ว ถ้าเรามีตัวละครอย่าง HIMEKO ติด ID ไว้สักหน่อยเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่เทพใน Pure Fiction เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยจะไปเลือก BRONYA ก็เป็น good choice เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วจะเลือกตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ให้ดูจากตัวละครที่มีอยู่ใน ID ด้วยนะโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปเนื้อหาซีรีส์ตัวละครหลุด rate ณปัจจุบันสภาพเป็นยังไงกันบ้างและ300 roll สำหรับมือใหม่ตอนนี้เนี่ยเลือกใครดี ซึ่งเนื้อหาข้อมูลทั้งหมดในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็จะมาจากความรู้ความเข้าใจและก็ประสบการณ์เล่นของแซมล้วนๆเลยนะก็ใครคิดเห็นไม่เหมือนกันกับแซมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องมาตีกันเนาะก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับพูดคุยกันได้ยังไงแซมก็หวังว่าคลิปวิดีโอตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรืออย่างน้อยก็เป็น topic ชวนคุยเล่นๆสนุกๆสำหรับทุกคนได้กันละกันนะยังไงจนกว่าจะเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าบ๊ายบายครับ